เปอร์วาเลนไทน์
โอ้
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
โอ้
มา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 ออกมาเต้นเอ
โอ้
อดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะดิฉันมาเป็นเจนเป็นนุ่น
นุ่นแล้วก็โบ
แล้วก็น้องโบเออนะคะบอกเลยว่าสามสาววงวาเลนไทน์นะคะพูดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหน่อยแล้วกัน
ค่ะ อืม
ศิลปินเนี่ยกับความเชื่อนะเป็นเรื่องของสำคัญนะ
ค่ะ
ไปร่วมพิธีรำถวายมือค่ะให้กับหนังหน้าครูกับพี่ปิ๋มซีโฟด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งคนที่เป็นสายนาฏศิลป์เนี่ยจริงๆก็คือโบนะคะส่วนคุณนุ่นกับเจนเนี่ยก็มีความนับถือครูทุกสาขาเลยสามสาวค่ะเล่าให้ฟังว่าในฐานะที่เป็นคนดนตรีค่ะคุณครูที่อยู่ในใจนะคะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมาเสมอก็คือพ่อแก่นั่นเอง
อืม อืม
เวลาจะขึ้นเวทีก่อนทำการแสดงนะจะนึกถึงแล้วก็ไหว้ขอพ่อแก่ก่อนเสมอมีความเชื่อค่ะว่าท่านนั้นจะอวยพรให้คนเนี่ยดูชอบการแสดงหลังจากลงเวทีค่ะก็จะไหว้อีกหนึ่งครั้งหากมีสิ่งไหนผิดพลาดก็ขออย่าให้ท่านถือโทษโกรธกันเลยยิ่งตอนสถานการณ์โควิดมาแบบหนักๆนะสามสาวเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหพี่หนูเนี่ยสุดจะลำบากเลยแต่ไม่ถึงกับลำบากมากเพราะว่าพ่อแก่เนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ช่วงไม่มีงานเลยก็คือไม่มีไม่มีงานเลยอย่างเงี้ยมันไม่มีงานเลยนึกถึงพ่อแก่
ก็มี
อย่างน้อยอย่างน้อยๆเงินในกระเป๋าก็ไม่เคยขาดมือ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยขาดถึงจะแบบไม่ได้มีเยอะแต่ว่าก็เดือนเดือนหนึ่งไม่เคยขาดมือค่ะก็คือ อย่างน้อยแก่ก็ช่วยหางานให้สามสี่งานเดือนหนึ่งให้เราพอมีค่าใช้จ่ายใช่ต้องมีค่ะ
อ่า ก็ต้องมียังมีใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าท่านมาช่วยจริงๆต่อเนื่องกันที่ประเด็นของสาวโบละกันเห็นเจ้าตัวเนี่ยใส่ชุดไทยไปกราบไหว้พญานาคค่ะก็เลยต้องถามสักหน่อยละกันว่าเป็นลูกสาวพญานาคด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมสาวโบเนี่ยบอกว่าที่เห็นเนี่ยคือการไปรำแก้บนให้แฟนคลับนะจ๊ะ
ค่ะ อืม อืมแต่งเต็มเลย ค่ะ
ไปกับเจนด้วยไม่ได้ไปคนเดียวค่ะคือแฟนคลับเนี่ยไปบนกับพ่อปู่พญานาคว่าถ้ามีโชคเรื่องตัวเลขก็จะจ้างโบกับเจนเนี่ยมารำถวายปรากฏว่าโอ้โห
โอ้โฮ สวยจัง
มีโชคจริงๆค่ะก็เลยเดินทางไปรำถวายแก้บนสักหน่อยไปมาแล้วสามครั้งทั้งสองสาวเนี่ยก็เลยฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐด้วยละกันนะคะว่าถ้ามีงานแก้บนเนี่ยบอกเลยว่าจ้างได้นะจ๊ะแถมตอนนี้เตรียมมีโปรเจกต์พิเศษนะเตรียมทำรถแห่ด้วยไปฟังกันนิดนึงค่ะ
มีโปรเจกต์
คุยกับท่านเจ้านาย
ซุปเปอร์วาเลนไทน์รถแห่อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากทำรถแห่กันไว้รับแบบแห่งานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็เล่นเหมือนเราเล่นงานเลี้ยงแต่แค่ปรับเวลามาเล่นแห่ตอนเช้าอยู่ที่ว่าตื่นกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม อืม อ่า ต้องบอกว่า บอกผ่านไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
เออ
ว่าถ้าเกิดท่านใดเออฝากเจ้าฝากเจ้าภาพที่จะกรุณาพวกเราซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะ
ฝากเจ้าภาพด้วย ลองติดต่อกันเข้ามา
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ว่าพวกเรา หาไปเป็นไปร้องบนรถแห่ได้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
พวกเราซุปเปอร์วาเลนไทน์ยินดีนะคะ แล้วก็รับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ค่ะ
อืม
แก้บนรถแห่หน้าห้างเรียนเชิญจ้างได้วาเลนไทน์จะจัดให้
ค่ะ โอ้โฮ เขาจัดเต็มจริง ๆ นะคะ อ่าคุณผู้ชมมาดูกันต่อ
ค่ะ